เก็บก่อนเก็บเลย อันนี้น้ำแข็งละลายแล้วจ้ะ อ่อนๆเลย โอ้ ป้าดผู้ใดแม่พี่น้องมึงเนี่ย เปิดเปิดเปิด นี่ก็ ปานหูสร้างนี่โอ้ย นี่เป็นน้ำแข็งนะ งามบ่พี่น้องดอกใหญ่ๆ ปาด ขอบคุณพี่น้อง FC แล้วด้วยจ้าเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ คนทุกๆกำลังใจที่ เขามารับชมเขามาให้กำลังใจด้วยจ้าโอ้ยไต่ควันใหม่ ขี้ดินจ้ะพี่น้อง ดูดูดูปาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจเด้บัดนี้ มึง บอกนึกบ่ฝันว่าสิบ่พ่อเห็ดหูหนู เยอะจังสี่นะจ๊ะ ที่ถ่ายรูปจ้ะ อันนี้เท่าแล้ว เยอะ โอ้ลุงจอดเพิ่นไป หมุนตามอัน หญ้ามาแต่ใส่บุพี่น้องจม จมให้บักเห็บ เพิ่นว่าบักเห็บตกง่ายบ่นะไปหมุน ฮะ
สวัสดีครับมาเก็บเห็ดครับ
มาเก็บ มาเก็บหยังก็เก็บเห็บบัดนี้ ฮะ ไปหมุนอันป้ามาแต่ใส่เอาบักเห็บมาอัน บัดสิมากลมเอาบักเห็บออกจากกางเกงหลุดเสียอันใส่บ่เห็นซ้ำจมให้บักเห็บ <laughs> ตั้งใจออกมาอันข้างนอกมาสิมาเอาเห็บออกบ่เห็นซ้ำ ป้าอยู่ไปฉีดวัคซีนแล้วจ้ะ ฉีดวัคซีนป้องกันบักเห็บเนาะจ้ะ ไอ เข็มแรก ฉีดไปได้2 อาทิตย์แล้วล่ะจ้ะเข็มที่สองก็อีก3 เดือน นะจ๊ะฉันสิได้ฉีดเข็มที่สอง ฉีดวัคซีนบักเห็บนี่จะมีจะฉีดอยู่3 เข็มนะจ๊ะ เข็มที่สามนี่ก็ห่างระยะ6 เดือนจ้ะ ไปฉีดป้องกันไว้นะจ๊ะ ว้าวพี่นะพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นบ่เห็นบางทีล่ะ งามไหม แล้วไอ้เวลาสิเข้าป่าสิเนาะจ้ะ ป้าอยู่ก็สิฉีดสเปรย์นั่นล่ะจ้ะให้น้องเนาะป้องกันไว้จ้ะ เคยมี FC คอมเมนต์ มาอยู่พี่อันป้าอยู่ระวังหมังเห็บเด้อฉันว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อป้าอยู่ป้องกันเด้อ จ้ะไปฉีดวัคซีนแล้วปีนี้ฉีดไว้ตั้งหัวปีเลยจ้ะขอนใหม่นะพี่น้อง ขอนใหม่ยังไม่ยังสิเห็ดบ่ออกดอกจ้ะต้องเป็นขอนใหม่เก่า อุ้ยเห็ดยังเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆกำลังขึ้น หลายเลยจ้ะ อ่อนๆอยู่เลย นางรม ว่าสิหมุนยังไงเนาะมัน โศกๆเด้อ บ่ได้เก็บเห็ดนางรมโดนแล้วแม่พี่น้อง โศกๆมันๆ นี่ ป๊าดเห็ดอันนี้ซะมาหลายเลยตั้งบ่เห็นเห็ดนางรมเนาะพี่น้องมึงเด้เอาหม่องเดียวอันเต็มตะกร้าเลยนี่พอ กินแล้วก็เมื่อบ้านเลยจ้ะ เห็ดอันนี้เห็นหลายอีหลีจ้ะพุ่นนะ ขอนนี่ขอนใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นจักแม่นเห็ดอีหยังแน่พุ่นออกจ้ะ มีส่ำนี่แหละคือจ้ะพี่น้อง ป๊าด มาพอแล้วพี่น้อง ปื้ดดอกนี่ อ่อนๆนะ เด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดนำกันจ้ะ โอ้เห็ดยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะ ป๊าดดอกน้อยๆพี่น้อง ดอกน้อยๆหลายเล็กๆ โอ้ยมื้อนี้พ้อเห็ดหูหนูหลายอยู่แต่ว่าอันดอกน้อยๆแม่พี่น้องพุ่นน่ะกำลังขึ้นนะจ๊ะ ตามขอนไม้ โอ้ย ป่าไม้กิ่งไม้หลายหลายหม่องนี้พี่น้อง กิ่งไม้ ของแข้งของขาล้มไปเทื่อนึงแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นน้อยๆแม่จ้ะ เบิ่ง เนี่ย ต้นน้อยๆยังเห็นบ่พี่น้องเดินเข้ามานี่ อายุนี่ล้มไปครั้งนึงแล้วของแข้งของขาเห็นไหมจ้ะ ยกขาบ่บิดกับของกิ่งไม้ล้มทวนเลยเนี่ยอายุ เก็บเห็ดเป็นน้ำแข็งโอ้ยมือก็เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นหนาวเลยแม่จ้ะมือก็สิเป็นน้ำแข็ง เห็ดนางรมแถวนี้บ่ออกเลย บ่ออกเลย ไปนิดหน่อยนะจ้ะเนาะ ได้พอไปกิน บ่ไอ้หม่องนี้ก็บ่ได้มานานแล้วเด้ นึกว่ามันเห็ดสิออกพี่น้องบ่ออก ขอนไม้ก็หลายหลายจ้ะ ขอนไม้ก็เยอะ มีอยู่แต่ว่าเขาดอกน้อยๆพี่น้องก็บ่เป็นตาเก็บเนาะ ต้องหาเอาดอกที่ใหญ่แน่ที่พอกินนั่นล่ะจ้ะ โอ้ยมือสิเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดอัน เนี่ย อุ้ย บ่เก็บดอกพี่น้องอะเก็บเอาดอกได้ทีอันนั้นเนาะจ้ะ อุ้ยร่วงแล้ว ยามใดสิได้มาเก็บอีกเนาะนี่เนาะทางนี่เนาะ โอ้มื้อนี้หมานแต่เห็ดหูหนูเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก็โชคดีอยู่เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้บ่อันคิดว่าสิได้เห็ดที่พี่น้องคิดว่าเห็ดเขาบ่ออกเนาะจ้ะ เพราะว่า อากาศติดลบหนาวไหมจ้ะเนาะ คิดว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บซ้ำแม่ เก็บหม้องหั้นหม้องนี้ไปตื้มกัน เห็นบ่พี่น้อง ดอกน้อยๆ ยาไป แบกขอนมาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยไปพ้อเห็ดแบกขอนมาให้ป้ายุเลยบัดนี้พระเอก มาดู พระเอกก็ได้แบกขอนมาให้เลยบัดนี้ ขี้คร้านเก็บให้นะพี่น้อง แบกขอนมา เอ้ย หลูดเอาเลยบัดนี้ ยกไปใส่ละนี่ เออ ปีนขอนให้ อะ ดอกน้อยๆเอาไว้ซะ พระเอกป้ายุเก่งคักบ่ค่ะพี่น้อง ยกขอนใหม่มาให้เลยนี่ ออกน้ำแข็ง ดอกออกมา ปื๊ดดอกนี่ โอ้เขาเจ้าเลี้ยงไว้เป็นระเบียบสวยนะจ๊ะ เลี้ยงไว้ โอ้เต็มถนนเลยพี่น้องพูนข้างหน้า เยอะเลยจ้ะ
Siehst du, das ganz einer weiß.
ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องหมานเห็ดหูหนูเห็ดนางรมนี่ได้นิดเดียวพ้อหลายอยู่แต่ว่าเขาเฒ่าหมดแล้วจ้ะไปบ่ทันเนาะ แล้วก็สิเอาเห็ดแห้งมาให้พี่น้อง FC ชมเนาะจ้ะวิธี ตุนเห็ดไว้กินนานๆของป้ายุเพราะว่าช่องฟรีซป้ายุก็เต็มเนาะจ้ะป้ายุก็สิเอามานี่แหละจ้ะเนาะเอามาตากแห้งนี่ทั้งเห็ดหูหนูเห็ดไอ้ นางรมเนาะจ้ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องเนี่ยเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ นี่ครับเห็ดนางรมก็ฉีกเป็นเส้นจังซี่เนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปตากเนาะจ้ะบ่ต้องล้างน้ำเด้อจ้ะเพราะว่าเห็ดนางรมนี่เขาจะเป็นเห็ดอมน้ำเนาะจ้ะเฮาปัดทำความสะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็เอาฉีกเป็นชิ้นจังประมาณนี้เนาะจ้ะแล้วก็เอาไปผึ่งเนาะจ้ะเอาไปตากนั่นแหละจ้ะนี่ ใส่ถาดแล้วก็เอาไปตากบนเครื่องฮีตเตอร์ที่เฮาเปิดเครื่องทำความอุ่นเนาะจ้ะเห็ดนางรมตากแห้งเอามาซุปแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องลองทำกินดูเด้อจ้ะแซ่บกว่าเห็ดสดเฮาอีกนี่ เวลาเฮาเอามาซุปเนาะจ้ะเฮาก็เอามาแช่น้ำไว้ประมาณ10ถึง15นาทีเนาะจ้ะแล้วก็เอาไปต้มต้มให้จนสุกแล้วก็แบบบีบน้ำให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะจ้ะแล้วก็เอามาซุปแซ่บอีหลีลองทำกินดูเด้อจ้ะ วิธีตุนเห็ดไว้กินนานๆเนาะจ้ะแล้วก็ เก็บมาหลายๆเนาะจ้ะช่องฟรีซเฮาเต็มเนาะจ้ะบ่มีหม่องใส่นะก็เอามาตากแห้งไว้เนาะจ้ะเนี่ยเก็บไว้กินเป็นปีอยู่ละจ้ะเนาะไว้กิน ยามหมดฤดูหน้าเห็ดเนาะจ้ะ วิธีตุนเห็ดไว้กินนานๆเนาะป้ายุเนาะจ้ะนี่ จ้ะขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลูกจอยได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า